สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องโก้จะมาทำเมนูเที่ยงให้ป้าๆกินกันนะคะ วันนี้เสนอเมนูตำบุกหวานนะคะ บุกหวานนี้นะคะ เป็นบุกหวานจากสวนน้องโก้เองเลยนะคะ ไม่ใช่บุกหวานที่เกิดทั่วไปตามป่านะคะ พี่ๆคุณลุงคุณป้าท่านใดที่เห็นน้องโก้กิน แล้วจะไปกินตามก็ เช็คดูดีๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เรารับประกันเฉพาะจากสวนโกโก้ฟาร์มเท่านั้น วันนี้น้องโก้จะมาทำตำบุกหวาน ให้ป้าๆกินนี่ ต้นแบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะตำสดๆแบบนี้เลย ป้าก็จะเตรียมเครื่องไว้รอ เพื่อเป็นตำบุกหวาน ไว้เลยกินเที่ยง บุกหวานนี้นะคะ เป็นบุกที่ไม่คันเลยนะคะ บุกใช้แกงสำหรับทำอาหาร ลำต้นใช้แกงหัวทำเป็นของหวานได้เลยนะคะ จะแกงจะผัดจะลวกจะนึ่งได้หมดเลย
โก้ต้องบอกเพิ่นพร้อมว่า อั่น มันเป็นสายพันธุ์ของสวน ของสวนเรา
เป็นสายพันธุ์ของสวนโกโก้ฟาร์มโดยเฉพาะนะคะ พี่ๆคุณลุงคุณป้าท่านใดที่เห็นน้องโก้กินแล้วอยากกินตาม แล้วไปเอาตามป่าตามเขามากินไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันนั้นมีพิษร้ายแรงนะคะ เป็นบุกป่า ของเราเป็นบุกหวานสายพันธุ์เฉพาะจากสวนโกโก้ฟาร์มเท่านั้นเลย นี่ ข้าวสีมาย่ำ เสนอเมนูตำบุกหวาน นี่หรออีกกระปู
เฮ็ดไปลองแล้วเนาะ
ป้าเลาสิเฮ็ดตำบุกหวานใส่ปูดอง
เป็นเมนูที่ไม่ได้กินทุกวัน
มานี่ปะ
ซิมเบิ่งดู บ่คันแท้บ่
นี่ เดี๋ยวโกสิมาซิมซูเบิง เป็นบุกหวานจากสวนโกโก้ฟาร์ม แม่คัน มีรสชาติหวานนิดๆ กินตาม ไม่ได้ จะไปเอาตามป่าตามเขามากินไม่ได้นะคะ
เห็นว่าหาแล้วก็เห็น แต่มันได้เอาพริกเนาะ
อย่าเฮ็ดเผ็ดเด้อยาย
ไม่เห็นเนาะหรือไม่เห็นอยู่
ฮะ
อืม
อ่ะน้ำน้ำน้ำตามเดี๋ยวเขาใกล้เที่ยงแล้วมันทันเวลาเนี่ย
สิเที่ยงแล้ว
ตามจุกจุกนี่ละ
ใบสดก็สามารถกินได้นะคะ กินกับส้มตำได้เลย ใบอ่อน ลำต้นแล้วก็ใช้แกงใช้นึ่งลวกเป็นผัก หัวนี้ก็มาทำเป็นของหวานได้หมดเลยนะคะ ทำเป็นแกง แกงบวชบุกหวาน หรือว่าทับทิมกรอบบุกหวานก็ได้เช่นกัน อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่ง สำหรับบุกหวานที่พี่ๆถามเข้ามาว่าเอาไปทำอะไรกินได้บ้างนะคะ เราก็ไม่ได้ตำส้มสู่กิน
ป้าเลาใส่พริกหลายเติบเดะ ฝานหลายหลายแหน่เด้อ
หลายเติบอยู่เดะ ให้เบิ่งที่ลูก
สำหรับพี่ๆคุณลุงคุณป้าท่านใดที่อยากได้ก็ทักแชทเข้ามาได้ที่เพจโกโก้ฟาร์มเลยนะคะ หรือว่าโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด โอ้ มันก็หลายเด้อล่ะ
หือ
ยามออกมามันก็ได้หลายเด้อล่ะ
งั้นมันก็ซ้ำบักแตงพู้นล่ะเว้ย
ได้หลายแล้วเนาะ เป็นอีพุกสวนโกโก้ฟาร์มเด้อค่ะพี่น้อง กะใบก็ใส่กินกับส้มตำ ลำต้นนี่แกง ปะมื้อนี้เราแต่ตำกินสด ถ้าใส่เครื่องใส่หยังแล้ว จะบ่มีความคันเลยเด้อค่ะพี่น้อง คันนิดนิดก็บ่มี
บ่ใส่ก็บ่คัน
หะ
บ่ใส่ก็บ่คัน
บ่
ไม่ใส่ก็ไม่คัน
เออ มันหวาน มันสิหวาน
อา เป็นสายพันธุ์เฉพาะสวนโกโก้ฟาร์มเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเราสิไปเก็บมากินนำป่านำเขาทั่วไปได้ บุกหวานบ่แม่นบุกคางคกเด้อจ้า หน้าตาคือบุกคางคกแต่ว่าเป็นคนละอย่างกัน ลำต้นจะใส่แกงโดยที่เราบ่ต้องเผาบ่ต้องต้มน้ำถิ้ม หัวก็เฮ็ดของหวานได้เลย พอแล้วมั้งวีโก้
อ๋อ มันสิเบิดแล้ว ตำไปมันก็ยุบคือเก่า
มันบ่ยุบ เบิ่งป้าเลาตำเครื่องได้ตั้งหลายแล้ว อะ ใส่เลยไหม ใส่เลยค่ะ
ใส่เลยบ่
ใส่ตัวแล้วเลย
อืม
อืม แล้วก็ตำซกเล็กซกเล็ก
โคเล
คนเลย
โอ๊ย หอม
คือบักฮงว่าเป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะ พู้นน่ะ
<laughs>
ปูดองปูดองเนาะปูดอง
มันคือบ่เป็นน้ำอุยุ
อ๋อ เดี๋ยวมันก็ออก เอาใส่
อ่าใส่ปูใส่ปู โอ๊ยป้าชิมก่อนค่ะ
ใส่จั่ง
เดี๋ยวมันจะเค็ม
ชิมดอกมันบ่เป็นน้ำ
โบ๊ะมันจะเค็ม
ปลาแดก
ฝีมือแม่ครัวแหม
บ่
<laughs> ปลาแดกชนิดแซ่บ
<laughs> บ่
ใส่หลายแซ่บหลาย
เลียมือพอ
เออ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ซิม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 
เดี๋ยวท่านเขากันอยู่เนาะ
โอ้ยไปบอกคนว่าตำบักหุ่งเขาเจ้าก็ว่าตำบักหุ่งได้เด่น
ชิมหน่อยชิม
ตำบุกหวาน
ชิมหน่อยชิม
ชิมสิพี่โก้
ชิม
เอาย่ามือเป็นไง
เป็นไงยาย
สมดูสมดู
ส้มบ่
ส้มบักนาว
<laughs>
นี่จ้ะ
ส้มกับเผ็ด ใส่ผงชูรสหรือเปล่า เผ็ดแห้ง
ก็ป้าใส่พริกตั้งสี่หน่วยไหม
สี่หน่วยหนึ่งก็เพราะว่าเขาใส่หลอดเขาก็ใส่จริง มันจางใส่ปลาแดกเข้าไปมันสิเข้ม <laughs> มันสิแซ่บกว่าเก่า
แซ่บจะไปนี่
พอแล้ว
อันนั้นชิม
แซ่บ
ใส่ไปเลย
แซ่บไปปะ
เอาใส่จาน ตำปูปลาร้าบุกหวาน
อ่านปะโอ้มันแซ่บมากเลยอ่ะมันน่ากินแท้
นะ
สมใช่ไหมเออ่น่ะ
นี เดี๋ยวเราจะมาซิมกัน
ผมว่าสม
จ้าเดี๋ยวน้องโกจะมาซิมอันนี้เป็นเมนูตำบุกหวานข้าวเที่ยงของวันนี้นะคะ อืม แซ่บ อร่อยผ่านไม่คัน อร่อยมาก ตำบุกหวานทำตามกันได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นบุกหวานจากสวนโกโก้ฟาร์มเท่านั้นนะคะเอาบุกหวานที่ป่ามาตำ มันจะคันนะคะไม่ ไม่แนะนำนะคะมาร่วมกันสร้างป่าอาหารปลูกไม้พื้นบ้านไปกับสวนโกโก้ฟาร์มกันนะคะสวัสดีค่ะ